สวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่จุดธูปรัฐบาลไทยนะคะทุกคนค่ะ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบเจ็ดนะคะ ใครเข้ามาแล้วกดแชร์ให้ด้วยนะ ลมแรงมากแล้วก็หนาวมากนะคะทุกคนค่ะ feel เหมือนอยู่เกาหลีเลยนะคะตอนนี้ อ่ะใครเข้ามาแล้วคอมเมนต์ว่ารวยค่ะทุกคน ใครเข้ามาแล้วคอมเมนต์ว่ารวยให้หน่อยนะคะ ธูปรัฐบาลไทยนะคะทุกคนค่ะ จะมีสายด่วนให้นะคะ เสียดายฮานอยมากฮานอยปังไหมล่ะฮานอยอ่ะออกเก้าห้านะคะจุดธูปในหกห้าออกเก้าห้าเลิศเวอร์ นะคะธูปของเราแบบปังปรีเย่มากเลย อ่ะใครจะเข้ากลุ่มเข้านะทุกคนค่ะ <coughs> ช่วงนี้ปังนะช่วงนี้นะคะ อ่ะใครเพิ่มเพื่อนนะคะทุกคนค่ะ add ไอ ดี ไลน์ได้เลย มา add ไอ ดี ไลน์ได้เลยนะคะ add ไอ ดี ไลน์ได้เลย อยากติดต่ออาจารย์ไอติมโดยตรงนะคะติดต่อได้ที่ไหนคะ ทักมาที่แชทได้เลยนะคะ ซื้อเก้าห้าลบออกไม่ซื้อไหมเสียดาย เลขเก้ามาละทุกคน ทุกคนระวังมิจฉาชีพด้วยนะ อ่าใครจะเข้ากลุ่มเพิ่มไหมคะมีใครเข้าเข้าเข้ากลุ่มเพิ่มไหม ทักมาได้เลยนะคะ เลขมาแล้ว ทักไปแล้วไม่ตอบเลยเดี๋ยวรอน้องแอดมินเขาตอบนะคะ เดี๋ยวรอน้องแอดมินเขาตอบนะคะ น้องแอดมินเขาน่าจะยุ่งอยู่นะคะเพราะว่า หลายหลายแชทมากเลยต้องต้องต้องรอตอบตามคิว ใครจะเพิ่มอีกรับอีกยี่สิบคนสุดท้ายค่ะเร็วๆเลยทุกคนนะคะ วันจันทร์มีลาวนะไปเอาลาวในกลุ่มนะคะอ่าวันจันทร์ไม่ได้ว่างไลฟ์สดนะ วันจันทร์ใครอยากได้ลาวไปเอาในกลุ่มนะคะ ไม่ได้ว่างไม่ได้ว่างมามาไลฟ์สดนะคะวันจันทร์ติดธุระนะคะทุกคนค่ะ รอบวันจันทร์ก็คือเป็นรอบที่แบบว่า อ่าปล่อยในส่วนของเลขทูปเอ่ยเอ่ยให้ในในกลุ่มนะ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะคะทุกคนค่ะใครจะเข้ากลุ่มเข้านะคะวันจันทร์นะ ระวังมิจฉาชีพด้วยนะคะทุกคนนะคะ ไปตามมิจฉาชีพนะทุกคนนะคะอืม ตามมิจฉาชีพเสร็จปุ๊บนะคะเออ โดนมิจฉาชีพกระทำชำเรามานะคะมาตามหาช่องจริงนะคะ ปวดหัวมาก อาทักมาหาไอติมอีกเลยนะคะทุกคนมีใครจะเข้ากลุ่มอีกไหม เดี๋ยวรอบวันจันทร์เดี๋ยวปล่อยให้ในกลุ่มนะคะเพจต้องขอขอขออภัยนะคะวันวันจันทร์ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะทุกคน เก้าหกหนึ่งวะซาน เก้าหกหนึ่ง เอออ่ะหกร้อยคนดูเดี๋ยวจะเปิดให้อ่าเพิ่มเพื่อนกันอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคนค่ะใครที่อยากจะเข้ากลุ่มรีบรีบเข้ามาเลยนะคะทุกคน <coughs> รอในกลุ่มโอเคนะคะ รอในกลุ่มนะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะนะคะถึงเวลาที่เราจะมาบอกในส่วนของรัฐบาลไทยในงวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมแล้วนะคะงวดที่สองของปีนะคะหลายๆคนรอตัวเลขของไอติมเนี่ยไม่ไหวนะคะบางคนเนี่ยนะคะถึงขั้นที่จะต้องไปนอนให้น้ำเกลือที่โรงพยาบาลเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถือว่าเป็นฤกษ์ดียามดีในการมาปล่อยกันเพราะว่าอยากจะให้ทุกคนรีบไปหาซื้อลอตเตอรี่กันนะคะเพราะมีความมั่นอกมั่นใจนะคะมั่นใจอีกแล้วนะคะเออแต่ก็ต้องมั่นใจทุกงวดอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเรารักในตัวเลขแล้วก็เราชื่นชอบในการที่จะมาแบ่งปันกันเขาไม่เข้าอีกเรื่องหนึ่งนะคะอ่ะถ้าใครชอบตามนะคะแต่ถ้าใครไม่ชอบก็ลองปล่อยผ่านกันดูนะคะสำหรับงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมนี้ บนนะคะชอบไปที่เลขแปดนะคะส่วนล่างนะชอบที่เลขสองนะคะแปดจะมีอะไรบ้างนะคะศูนย์ แปด เจ็ดและหนึ่ง แปด เก้านะคะสำหรับสองตัวนะคะสอง ศูนย์ สอง หกและสี่ หกค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะนะคะถึงเวลาที่เราจะมาบอกในส่วนของรัฐบาลไทยในงวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมแล้วนะคะงวดที่สองของปีนะคะหลายๆคนรอตัวเลขของไอติมเนี่ยไม่ไหวนะคะบางคนเนี่ยนะคะถึงขั้นที่จะต้องไปนอนให้น้ำเกลือที่โรงพยาบาลเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถือว่าเป็นฤกษ์ดียามดีในการมาปล่อยกันเพราะว่าอยากจะให้ทุกคนรีบไปหาซื้อลอตเตอรี่กันนะคะเพราะมีความมั่นอกมั่นใจนะคะมั่นใจอีกแล้วนะคะเออแต่ก็ต้องมั่นใจทุกงวดอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเรารักในตัวเลขแล้วก็เราชื่นชอบในการที่จะมาแบ่งปันกันเขาไม่เข้าอีกเรื่องหนึ่งนะคะอ่ะถ้าใครชอบตามนะคะแต่ถ้าใครไม่ชอบก็ลองปล่อยผ่านกันดูนะคะสำหรับงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมนี้ บนนะคะชอบไปที่เลขแปดนะคะส่วนล่างนะชอบที่เลขสองนะคะแปดจะมีอะไรบ้างนะคะศูนย์ แปด เจ็ดและหนึ่ง แปด เก้านะคะสำหรับสองตัวนะคะสอง ศูนย์ สอง หกและสี่ หกค่ะ โอเคตามนั้นนะคะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ